ทุกคนวันนี้มารีวิว ROG Phone หก หลายคนอาจจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ยิ่งสายเกมเมอร์พลาดไม่ได้เลยนะ วันนี้จะมาบอกว่า ROG Phone หก ทำอะไรได้บ้าง ทุกคนรู้ไหมว่า ROG เกือบทุกรุ่นเนี่ย เขาใส่ชิปเซตที่แรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะทุกคน ขอบอกเลยว่าชิปเซตที่ ROG Phone หก ได้มาเนี่ย ได้ถึง X Plus Gen หนึ่ง เลยนะ ประหยัดพลังงานสูงสุดเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนแรมของเครื่องนี้อยู่ที่แรม สิบสอง สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์บอกเลยว่าสายเกมเมอร์ ROV PUBG Free Fire ไม่ต้องกลัวนะว่าเล่นไปนานๆเนี่ยเครื่องจะร้อนไหม บอกเลยว่า ROG Phone หก เนี่ยจัดการพลังงานความร้อนเนี่ยเอาอยู่แน่นอน แต่ขอบอกก่อนว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องจีนมือหนึ่ง และมีแค่เครื่องเดียวในร้านนะ ภาษาที่มีก็จะมีภาษาจีนและภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยนะ ใครรับได้กดจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทแอดมินมาได้เลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สายเกมเมอร์ห้ามพลาดเลยนะ ผ่อนง่ายได้เครื่องไวไม่ใช้บัตรเครดิต Salmon Phone